หมู่บ้านเหอมู่หรือว่าเหอมู่วิลเลจเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่มีประชากรเพียงไม่กี่ร้อยครัวเรือนตั้งอยู่ในป่าเขาลึกเทือกเขาอันไตทางตอนเหนือเขตปกครองซินเจียงที่ใครหลายคนอยากมาซินเจียงเพื่อมาจุดนี้วิวนี้กันเลยทีเดียวเพราะอะไรวันนี้เหมียวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะที่นี่นะคะเป็นหนึ่งในหกหมู่บ้านโบราณที่สวยที่สุดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของประเทศจีนล้อมรอบด้วยภูเขาสูงตระหง่านและป่าไม้อันบริสุทธิ์อุดมด้วยไม้สนที่ผลัดใบสีเหลืองทั่วหุบเขาฤดูใบไม้ร่วงถึงแม้ว่าตัวเหมียวเองจะมาในช่วงฤดูร้อนนะคะจะมีฝนบ้างมีเมฆเยอะบ้างนะคะในเดือนกรกฎาคมแต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศแล้วก็อากาศเนี่ยคือมันสดชื่นมันดีมากจริงๆทุกคนส่วนอีกหมู่บ้านอีกห้าแห่งที่บอกว่าเป็นหมู่บ้านโบราณสวยนะคะก็จะมีหมู่บ้านหวงหลิงมณฑลเจียงซีหมู่บ้านถาชวนมณฑลอันฮุยหมู่บ้านถั่วเลอมณฑลกุ้ยโจวและหมู่บ้านจืดหนานกับหมู่บ้านชื่อหลินมณฑลเจ้อเจียงใครหลายคนนะคะถ้าถามว่าหมู่บ้านเหอมู่ควรมาช่วงไหนดีก็จะบอกได้เลยว่ามาได้ทุกช่วงแต่ช่วงที่สวยที่สุดก็คือใบไม้เปลี่ยนสีเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมนี้นะคะถ้ามาช่วงฤดูหนาวก็จะเป็นราวกับเทพนิยายดินแดนแห่งน้ำแข็งกันเลยทีเดียวคือมาเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าบางสถานที่อ่ะเขาไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าชมเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทางการทหารพื้นที่ชายแดนแล้วก็เกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นอาทิเช่นหมู่บ้านไปฮาปาซึ่งมีพื้นที่ควบคุมมีพรมแดนอยู่ติดกับคาซัคสถานการเดินทางมาที่นี่นะคะก็จะมาอยู่ได้ทั้งหมดสองวิธีนะคะก็คือวิธีแรกจะต้องบินลงมาอุรุมูชิก่อนนะคะแล้วก็ตรงมาขับรถตรงมาที่หมู่บ้านเหอมู่หรือนั่งรถไฟขบวนจากซีอานมาที่อุรุมูชินั่นเองถ้าเกิดว่าจากอุรุมูชิมาที่เนี่ยมายังไงต่อก็คือจะต้องนั่งเครื่องบินมาลงที่ผูเอจินนะคะแล้วก็ต่อรถบัสหรือว่าจอยรถตู้หรือว่าจะเช่าเหมารถกับเหมียวก็มีบริการเหมือนกันหรืออีกหนึ่งวิธีก็คือจากอุรุมูชิมานั่งรถไฟมาที่เมืองอันไตนะคะ
สำหรับ แต่ การ ส่วน
และก็มีเที่ยวบินไม่เยอะนะมีแค่สองเที่ยวเท่านั้นนะแล้วก็นั่งต่อจากแท็กซี่เนี่ยมาลงที่สถานีรถไฟได้เลยเหมือนกันนะคะเราเขาก็จะมีรถทัวร์เนี่ยมาเหมาบริการให้แบบมากมายแต่ถ้าเกิดเอาแบบดีๆสะดวกสบายเลยนะก็แนะนำค่ะเช่าบริการเหมารถเพราะว่าวิวข้างทางเนี่ยบอกได้เลยว่าจึ้งจึ้งแล้วก็จึ้งจริงๆค่ะ